สวัสดีครับวันเช้านี้พามาเก็บไข่กันนะครับผม มา เราจะมาเก็บไข่กันนะครับ ก็ นี่นะครับไข่เป็ดของเรานะครับ ก็ เราจะมาเก็บไข่กัน อันนี้เก็บมา5ใบนะครับก็ ใบที่6นะครับ6 7นะครับ8 9 10นะครับ11 12 13 14นะครับ15นะครับ15ใบ16โอ้โหดูเป็ดเขาไข่ไปครับ เป็นกลองเลยนะครับ16 17 18นะครับ19 20นะครับ21 22 23 24นะครับ25 26นะครับ เป็ดมีอยู่120นะครับ27 28นะครับ29 30นะครับ31 32 33 34 35 36นะ ไข่ใบใหญ่นะครับไข่ใบใหญ่37 38 39 40นะครับ มา40แล้วนะครับ41 42 43 44 45 46 47 48นะครับ49 50นะครับ51 52 53 54 54นะครับ55 56 57 58 59 60 60นะครับ 61 62 63 64 65 66โอ้ไข่ใบใหญ่ไซส์ใหญ่นะครับ เบอร์ 0ครับเบอร์ 0 67 68นะครับ 68ใบนะครับ 69 70 70แล้วนะครับ 71 72 72ใบนะครับ 72แล้ว ก็ 73 73มีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหมเอ่ยมีอีกไหมเอ่ย73แล้วนะครับ 74มีอีก2ใบนะครับ75 76นะครับ โอ้โหนี่ก็มีครับ นี่อีกนะครับ มาดูกันเท่าไหร่76 77 78แล้วนะครับ 79 80นะครับ 81 82นะครับ 83 84นะครับ 85 86นะครับ 86ละ นี่ครับ 6 8 7 8 8 8 9 90ได้90แล้ว3แผงนะครับ 91 92 93 94 95 96 96ใบนะครับ มีไข่ลมด้วยนะครับ นี่นะครับไข่ลม ใบทะเลโป้มือนะครับ ก็ ไข่ลมนะครับ 96ใบนะครับ ไข่ลมไม่นับแล้วกันครับ96นี่อีกนะครับ ก็7ก็8นะครับ 99 100 ใบ 100 ใบ 102 ใบ 104 ใบ 106 ใบ 108 ใบ 109 ใบครับ ถ้าเกิดรวมไข่ลมได้ก็เป็น 110 ใบพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองจับมีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วครับ สำหรับวันนี้ จบไปที่ 109 ใบนะครับ ก็เดี๋ยว เป็นที่น่าพอใจครับ ก็ช่วงนี้ เราไม่ได้ขุนอาหารนะครับ เราจะไล่กินไล่ทุ่งนะครับก็คือ ก็ปล่อยเขาเนี่ยครับ ไม่ได้ขุนอาหารครับปล่อยเขาลงไปหากินในนาเพราะช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ จังหวะฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกด้วยเขาก็จะ พวกหอยพวกอะไรมันก็จะขึ้นมาหอยปูอะไรเงี้ยครับ ก็ เขาจะได้กิน พวกหอยพวกปูในนาด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมไม่เจอกันใหม่นะครับ